ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์นะครับ ก็ผมไม่ได้หายไปไหนนะ ในระยะเวลาสองเดือนหน่อยๆ ไม่มีคลิปลงเลยนะครับ พอดีมาจอดอยู่บ้านนะครับ ก็ย้ายประกอบการย้ายทะเบียนเปลี่ยนทะเบียน ย้ายประกอบการเปลี่ยนทะเบียน พอดีแล้วก็ทำตัวทีเพิ่มนะครับ ก็คือเอกสารข้ามแดน เพราะว่าแต่ก่อนผมวิ่งมันไม่ได้ใช้ แต่ทุกวันนี้บังคับใช้หมดแล้วนะครับ ก็รอตัวทีเล่มเขียวนะครับพาสปอร์ตรถอ่ะสองเดือน ก็แล้วแต่ประกอบการนะครับ บางประกอบการก็เร็ว บางประกอบการก็ช้า ก็แล้วแต่นะครับ มันก็อยู่ในระยะเวลาสองเดือน แต่ผมมาเข้าประกอบการต่างจังหวัดนะครับ ก็ทะเบียนสุโขทัยนะ ไปเข้าทะเบียน บี เอส นะครับ ก็ของพี่เบียร์ พี่เบียร์สแกนเนียงหัวดำนะครับ ก็ได้ทะเบียนมาแล้วนะครับ ก็เป็นเจ็ดศูนย์สี่สามเก้าเก้านะครับ ทะเบียนหัว เดี๋ยวผมพาไปดู
ก็ เรียบร้อยครับ ก็รถจอดอยู่บ้านสองเดือนครับ ก็จอดตั้งแต่สิบหก สิบหกเดือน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 เก้า ผมเอาของมาลงสิบหกเดือนเก้านะครับ แล้วก็เดือนสิบ สิบเอ็ดตุลานะครับ วันเกิดผม แล้วก็นี่ก็หลุดวันที่วันนี้วันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้ว อีกเดือนวันที่สิบเอ็ดนะครับ ก็เกือบสามเดือนแล้วนะครับ สองเดือนกว่าๆนะครับ แต่ทะเบียนอ่ะผมได้มาตั้งแต่อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์แรก อาทิตย์แรกๆเลยนะครับ ก็เพิ่งใส่ทะเบียนเสร็จ <laughs> ก็ไปนู่นไปนี่เลยครับ อยู่บ้านได้อยู่กับลูกนะครับ ก็ทะเบียนตรงหัวนะครับ ก็เป็นเจ็ดศูนย์สี่สามเก้าเก้านะครับ สุโขทัยนะครับ ก็ผมย้ายเป็นประกอบการมาอยู่ที่สุโขทัยแล้วนะครับ รถตรวจสภาพผ่านนะ วันนั้นโอ้โหลุ้นมากวันที่ไปตรวจสภาพนะครับ ก็สเต็ปก็เหมือนเดิมนะครับ มาอยู่บ้าน ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ล้างรถเก็บรถนะครับ ก็มาบ้านก็เติมถังน้ำมันหน่อยครับ เนี่ยครับ แล้วก็ทำเสาตรงให้เพื่อนทำนะครับ ก็สภาพรถก็เหมือนเดิมนะ ไม่ได้หายไปไหนทุกคน ทุกคนถามเลยผมขายรถหรอ ไม่เห็นลงคลิปเลยหายไปไหนนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะ ผมอยู่บ้านจริงๆ อยู่กับลูกเลยอะแล้วก็ไปย้ายของจากเชียงของมา ย้ายของจากสุโขทัยจากสมุทรปราการ เอากลับมาเก็บบ้านหมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมไม่มีที่พักต่างจังหวัดแล้ว ก็เดี๋ยววิ่งงานจบก็กลับบ้านนะครับ ก็เป็นทะเบียนหางนี่เป็นเจ็ดศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์นะครับ ทะเบียนยังหล่อ ทะเบียนอย่างเท่นะ พี่เบียร์จัดให้ ก็ทะเบียนนี้รอคิวนะ ไม่ได้รอคิวหน่อย ถ้าอยากได้ทะเบียนนะครับ แต่ผมก็เอาไล่ไล่ไล่กัน ก็ตัวหางก็เสร็จครับ มาบ้านนี่ตัวหางก็มาเติมช่วงท้ายช่วงอะไรหน่อย ก็หางก็เนี่ยทะเบียนหางโคตรเท่เลยเจ็ดศูนย์สี่สี่ศูนย์ศูนย์นะครับ ก็อยู่กับ เสี่ยแชมป์รถเกี่ยว สวัสดีครับยัง
เนี่ย นะครับนี่ครับทำงานครับวันนี้
<laughs> มือล้างรถนะเนี่ย ก็มาอยู่บ้านรถเอี่ยมๆก็แชมป์นี่แหละ แล้วก็บอสแล้วก็ลูกสาวนะครับช่วยกันล้าง นี่มาจอดสอง สองเดือนกว่าล้างไปอยู่สองสามรอบเนาะ ล้างไปอยู่สองสามรอบนะครับล้างตอนนั้นล้างตอนแรก ฝนตกใส่แล้วก็ล้างอีกก็ฝนตกใส่แล้วก็เลยปล่อยเลย แล้วทีนี้จะไปวิ่งงานก็เลยล้างอีก แล้วเรียบร้อยครับขนเสื้อผ้า ขึ้นหางเรียบร้อยทะเบียนตรงนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะเพราะว่าขามันแตกอยู่ แต่เรามีทะเบียนตัวหน้าแล้วไม่เป็นไร ดูดิอยู่บ้านน่ะ ล้างจนข้างในดำเมี่ยมหมด ก็ได้น้ำยาดีนะครับ คัสซีอย่างเงาอ่ะ ก็เตรียมของขึ้นรถเหมือนเดิมนะครับเสื้อผ้ากล่องผ้าเปื้อน เดี๋ยวรอบนี้มีกล่องเครื่องครัวไปด้วยนะครับมีเดี๋ยวมีการหุงข้าวกินกัน อะไรกินกันนะครับเพราะว่า เข้าเข้าถึงช่วงหน้าลำไยแล้ว นี่ อันนี้ถังน้ำมันถังน้ำมันเครื่องที่บ้าน ให้ไปเอาน้ำมันเครื่องเก่านะครับไปตัดไม้ ก็ได้ตู้เย็นมาใหม่นะ ไอ้ถังแดงๆผม ยกลงเก็บแหละ ได้ตู้เย็นมาใหม่ ก็กองกองน้ำมันเครื่องกองโซล่านะครับกะว่าจะถ่ายน้ำมันเครื่องที่นี่นะ ก็ไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวไปให้พี่ทอมถ่ายที่เชียงของ ดูดิ <laughs> เดี๋ยว พอได้ หายคิดถึงกันเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูครับ ว่ายังแจ่มเหมือนเดิมไหม เพราะว่ามาจอดเนี่ยจอดแบบ ไม่เอาอะไรเลยอะจอด แงกเลยพอได้สตาร์ท มั่งอะไรมั่งนะครับจอดจนแบตหมดแหละสองรอบอะ ช่วงแรกๆสตาร์ทบ่อยแต่ช่วงหลังๆไม่ค่อยได้สตาร์ทเลย เดี๋ยวเปิดไฟนีออนกัน จะไหม โอ้
แจมครับ
แจ่มๆเหมือนเดิม โอ้แต่ไฟเราข้างขาดไปดวงนึงมันกระแทกกาวมันขาด ก็เดี๋ยวไปเคลม แจ้งเจ้าของไฟไปแล้วนะครับเดี๋ยวเคลมได้ เดี๋ยวผมพาดูอีกรอบนึงครับ ตอนเปิดไฟแล้ว ไฟหลังคายังติดครบครับ อืม ไอแชมป์เหยียบเบรกเป็นเปล่า
เป็น
ไปเหยียบเบรกให้หน่อยดิ ดูผมใส่ถังไอใส่ ถังน้ำมันเลดมาสะท้อนเดี๋ยวพี่บอกตอนเหยียบอะขึ้นไปนั่งรอเลย จะโชว์ไฟเบรกกระพริบท้าย เหมือนเดิมครับหลอดไฟยายน้อยนีออนสว่างเหมือนเดิม โหแต่จอดนานจริงยอมรับเลยครับรอบนี้ ว่าครับเอกสารไม่พร้อม เหยียบเลย เยียบ นี่ ของเล่นใหม่ครับของเล่นใหม่ ใส่ขอบเรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวผมลองลองปิดแฟลชดู ก็เป็นสเต็ปนะครับ เปิดไฟเลี้ยวหน่อย เช็คไฟไปในตัวเลย ไม่ได้ยินเปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟหน้า โอ้เดี๋ยวผมเช็คไฟไปในตัว พอดีเลยรถผมจอดนานด้วยเราจะออกไปวิ่งงานแล้ว เปิดฝั่งขวาดิ รู้เรื่อง ฝั่งซ้าย โอเคครับครบหมดทุกดวง ออกไปวิ่งงานกันจะได้ไม่ต้องเช็คแล้วครับปลอดภัย มีแค่ไฟหรี่ขาดดวงเดียวครับโอเค เปิดไฟหน้า ปิดซ้ายขวา ยกไฟสูงดิ เฮ้ยโอเค ไฟเลี้ยวฝั่งขวา โอเค ผ่าน พรุ่งนี้ไปใส่ส้มโอโพประทับช้างครับแล้วก็เดินทางขึ้นไปเชียงของนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปเดินทางเรื่อยๆนะครับก็คลิปน้อยลงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ บางทีอยู่บ้านไม่มีอะไรทำอ่ะล้างกันจนแบบ โอ้โห โอเคครับผม แล้วพบกันคลิปต่อไปครับผม รอบนี้เต็มระบบครับไปได้หมดนะครับ นครพนม เวียงจันทร์ ปากเซ ช่องแม็ก มาเล คือข้ามได้ทุกด่านแล้วนะครับผม ผมข้ามได้ทุกอย่างด่านแล้วก็ ตอนทำตอนแรกอะผมไม่ได้คิดว่าข้ามด่านไงเพราะว่าผิดหวังมา ผิดหวังมาหน่อยนึงก็เลยว่าจะไม่วิ่งข้ามด่านแล้วสุดท้ายก็ ไม่พ้นข้ามด่านนะครับก็ตอนนี้รถผมพร้อมครบทุกอย่างเอกสารครบทุกอย่างแล้วนะครับ เฉพาะเอกสารคนเอกสารรถ แล้วก็เดี๋ยวไปทำใบขับขี่ทอสี่ละเพราะว่าอายุครบทอสี่มันทำได้ยี่สิบห้าทอสามเริ่มทำได้ยี่สิบสองทอสี่เริ่มทำได้ยี่สิบห้าเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ ก่อนจะยี่สิบห้าอีกแค่ไม่กี่วันอ่ะ วันยังไม่ครบวันเกิดยี่สิบห้าเต็มใบขับขี่ผมหมดอายุ แล้วทีนี้ไปเขายังไม่ให้ทำเป็นทอสี่นะครับก็เลยทำเป็นทอสามมาเดี๋ยวรอบนี้ทำเป็นทอสี่นะครับ ก็งาน งานแท้งงานอะไรก็จ้างผมได้นะทุกคน ต่อไปนี้เราก็ จะวิ่งหลาย ๆ หน้านะครับ ด่านตรงไหนที่เราไม่เคยไปเราก็จะไปนะ ตอนรถไม่พร้อมอ่ะ บางทีงานมานนท์ด่านนี้ไปไหมโอ้พี่ผมรถไม่พร้อมอ่ะเอกสารไม่พร้อม บางทีมันเสียโอกาสนะครับ แต่รอบนี้ผมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะครับผม โอเคผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์ด้วยนะครับ ยังอยู่ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนสวัสดียังแชมป์
ครับ
<laughs> ไปครับ